สวัสดีครับเพื่อนข้าราชการ และพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่าน วันที่หนึ่งเมษายนของแต่ละปี มีความหมายและความสำคัญมาก แก่บรรดาข้าราชการพลเรือนทั้งหลาย เพราะคณะรัฐมนตรีได้มีมติให้เป็นวันข้าราชการพลเรือน ทั้งนี้ก็เพราะ ย้อนรำลึกไปถึงเหตุการณ์เมื่อหลายปีที่ผ่านมาในสมัยรัชกาลที่เจ็ด ด้วยเหตุที่วันที่หนึ่งเมษายนเมื่อครั้งกระนั้น เป็นวันที่กฎหมาย ระเบียบข้าราชการพลเรือนฉบับแรกมีผลใช้บังคับ แม้ว่ากฎหมายนั้นจะมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงอีกหลายครั้งในเวลาต่อมา แต่ก็ยังรักษาหลักการที่สำคัญ เอาไว้คงเดิม ดังนั้นจึงถือว่าวันที่หนึ่งเมษายนของแต่ละปี เป็นวันข้าราชการพลเรือน ซึ่ง สิ่งสำคัญที่ จะเกิดขึ้นในวันนั้น ก็คือการที่ได้รับพระราชทานพระบรมราโชวาท จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสมอมา ขณะเดียวกันก็มีการจัดกิจกรรม เพื่อที่จะเฉลิมฉลอง เตือนให้ข้าราชการพลเรือนตระหนักในบทบาทและความสำคัญของตัวเอง ทั้งเป็นการประชาสัมพันธ์ ให้ข้าราชการฝ่ายอื่นและประชาชน ได้รับทราบถึงบทบาทและความสำคัญของข้าราชการพลเรือนด้วย นอกจากนั้นก็ยังมีการจัดกิจกรรม ให้รางวัล ยกย่อง เชิดชูข้าราชการพลเรือนดีเด่น ซึ่งในปีนี้ ก็มีข้าราชการพลเรือนดีเด่นที่จะได้รับการยกย่อง รวมทั้งสิ้นหกร้อยยี่สิบเอ็ดคน ท่านนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้ผม มาปฏิบัติภารกิจสำคัญในปีนี้ ด้วยการ ส่งความปรารถนาดีและระลึกถึงมายัง เพื่อนข้าราชการพลเรือน ทั้งหลาย ความจริงกิจกรรมที่จะจัดนั้นยังมีมากมายอีกหลายอย่าง แต่เนื่องจากได้มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในประเทศและในโลก นั่นก็คือสถานการณ์การแพร่ระบาด ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา หรือที่เรียกกันว่าโควิด สิบเก้า กิจกรรมต่างๆจึงต้องบรรเทาเบาบางลง และมอบให้แต่ละหน่วยงานแยกกันไปจัดเอง ในส่วนกลางนั้น ก็มีการยกย่องสดุดีข้าราชการพลเรือนดีเด่นดังกล่าว แต่การที่จะมอบ รางวัลนั้นขอให้แต่ละหน่วยงาน ผู้บังคับบัญชาต้นสังกัดไปดำเนินการกันเอง อันที่จริงการที่ได้เกิดสถานการณ์แพร่ระบาดของโรค ไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า ก็เป็นเหตุหนึ่ง ที่ทำให้ข้าราชการ ไม่ว่าจะพลเรือนหรือไม่ก็ตาม มีบทบาทที่ ดีเด่นขึ้นโดยตัวของตัวเอง ดังที่เราได้เห็นภาพ แพทย์พยาบาล บุคลากรทางการแพทย์ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ข้าราชการทุกฝ่าย ได้จับมือกันอย่างแข็งขัน ในการที่จะเป็นปราการด่านหน้า ออกไป ปะทะ รับมือ ป้องกันแก้ไขเยียวยา ปัญหาสถานการณ์โควิด สิบเก้า คำที่เราได้ยิน และอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนแต่คุ้นหูกันในขณะนี้ก็คือคำว่า นักรบเสื้อกาว นักรบเสื้อขาว ซึ่งหมายถึงยูนิฟอร์มหรือเครื่องแบบ ของแพทย์พยาบาล บุคลากรทางการแพทย์ คนเหล่านี้เสียสละอย่างแรงกล้า เสียสละสุขภาพ เสียสละ เวลา ด้วยความอดทน ด้วยความกล้าหาญ ออกไปเป็นปราการด่านหน้ารับมือการแพร่ระบาด ในการที่จะตรวจดูแลรักษาผู้ป่วยผู้ติดเชื้อ ภาพเหล่านี้ เราไม่ได้เห็นได้ง่ายนัก แต่ขณะนี้เป็นภาพที่เกิดขึ้นทั่วไปในประเทศไทย และเกิดขึ้นทั่วไปในโลก ข้าราชการบุคลากรทางการแพทย์เป็นตัวอย่างของข้าราชการพลเรือน ซึ่งสมควรได้รับการยกย่องเป็นพิเศษ ในปีนี้ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ก็ได้มีการตกลงนัดหมายกันทั่วโลก ให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในเคหสถานบ้านเรือนต่างๆออกมา ตามวันเวลาที่นัดหมาย เพื่อที่จะปรบมือ ส่งสัญญาณ แสดงความขอบพระคุณ สำนึก ในความกล้าหาญและการทำงานอย่างเต็มที่ ของ ข้าราชการพลเรือนบุคลากรทางการแพทย์ทั้งหลายซึ่งในประเทศไทยเราก็ได้มีการจัดกิจกรรมเช่นนี้ไปแล้วเช่นกัน เพื่อนข้าราชการทั้งหลายครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา มีกฎหมายสำคัญออกมาฉบับหนึ่ง คือพระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งก็จะมีผลโดยตรงถึงความประพฤติ การปฏิบัติตน ข้อพึงกระทำและข้อพึงละเว้นสำหรับข้าราชการ ทั้งหลาย เพราะฉะนั้นจึงเป็นสิ่งที่เพื่อนข้าราชการทั้งหลายจะต้องให้ความใส่ใจในเรื่องนี้ สาระสำคัญก็คือข้าราชการ จะต้องมี คุณธรรมจริยธรรมตามมาตรฐานขั้นต่ำที่กำหนด นั่นก็คือความซื่อสัตย์สุจริตในหน้าที่ ความกล้าหาญ ความเสียสละ ความอดทน ความไม่เป็นผู้ที่ขัดแย้งกันในระหว่างประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวม สิ่งเหล่านี้เป็นเกณฑ์กลางหรือมาตรฐานที่จะมีการกำหนดรายละเอียดให้ปฏิบัติต่อไป สภาพเหล่านี้ก็คือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในรอบปีที่ผ่านมา ในนามของรัฐบาลผมขอแสดงความชื่นชมยินดี มายังข้าราชการพลเรือนดีเด่นทั้ง หกร้อยยี่สิบเอ็ด คนอีกครั้งหนึ่ง และขอให้ ท่านทั้งหลายตั้งอกตั้งใจที่จะปฏิบัติหน้าที่ เพื่อรักษาความดีเด่นแห่งเกียรติยศที่ได้รับการยกย่องเชิดชูนี้ไว้สืบไป สุดท้ายนี้ด้วยอำนาจ แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย ด้วยเดชะพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้โปรดพระราชทานบันดาล พรอันศักดิ์สิทธิ์ให้แก่บรรดาเพื่อนข้าราชการพลเรือนทั้งหลาย ให้มีความสุขกายสบายใจ มีพละกำลังมีสุขภาพจิตที่ดีมีความกล้าหาญ มีความมั่นคงเด็ดเดี่ยว อยู่ในหน้าที่และอำนาจของตนเพื่ออำนวยประโยชน์สุขแก่ วงราชการและพี่น้องประชาชน ร่วมชาติของเราทั้งหลาย สืบไป ด้วยความระลึกถึงและปรารถนาดี จากท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐบาล ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของท่านทั้งหลายครับ ขอบพระคุณมาก